ก็ก็เป็นเรื่องการเมืองครับ คงจะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ท่านนะคุณศิริกัญญา ได้พาดพิงในหลายประเด็นนะครับ ซึ่งผมเองว่าถ้าไม่ชี้แจงเนี่ย จะทำให้ให้ได้รับความเสียหาย แล้วก็สิ่งที่พูดมานี่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับ ที่ได้ให้ข่าวเมื่อวานนี้ที่ว่าเรื่องแรกนะครับ ในประเด็นของเรื่องโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย เรื่องแรกคือเรื่องหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าต่างคนต่างทำนี่ไม่จริงนะครับ ไม่จริงต้องเรียนว่าโครงการนี้เนี่ย เป็นโครงการที่มีการทำงานร่วมกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว นะครับ ในหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง กระทรวงดีอีกระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดี จี เอ นี่ทำงานร่วมกับกระทรวงดีอีมาโดยตลอดนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายอย่าง อย่างให้ทำงานร่วมกันนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยที่ที่ที่กล่าวว่าเนี่ย ดี อี กับ ดี จี เอ นี่ไม่ไม่เคยรู้เรื่องกันมาก่อนไม่จริงนะครับ ผมเองในฐานะที่เป็น รองนายกและรัฐมนตรีที่กำกับดูแลทั้งสองหน่วยงานเนี่ย ขอยืนยันว่าทั้งสองหน่วยงานนี้ทำงานร่วมกันมาโดยตลอด แล้วก็ทราบถึง ขั้นตอนต่างๆของการดำเนินการเรื่อง Digital Wallet นะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็คือที่กล่าวว่าระบบ Payment เนี่ยหรือระบบการชำระเงินเนี่ย ดี จี เอ ทำแต่ไม่ยอม operate โอนไปให้เจ้าของโครงการซึ่งเป็นคน operate คงจะหมายถึงกระทรวง ดี อี นะครับ ที่รับเป็นเจ้าของไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับระบบ แล้วก็บอกว่า บอกว่าผมรู้ตัวสามอาทิตย์ก่อนอันนี้ก็ไม่จริงนะครับ จริงๆได้ทำงานกันมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร รู้เรื่องกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วต้องเรียนว่าที่ ดี จี เอ นี่เป็นคนพัฒนาระบบนี่เป็นไปตาม ตามอำนาจหน้าที่ของ ดี จี เอ เองนะครับ ในการที่เขาพัฒนาระบบอย่างเดียว ส่วนในการเอาระบบที่ได้จากการพัฒนาเนี่ย เข้าไปสู่การ operate หรือการบริหารโครงการนั้น เป็นหน้าที่ของหน่วยงานในระดับกระทรวงนะครับ ดี จี เอ มีฐานะเป็นหน่วยงานในระดับองค์กรมหาชนเท่านั้น เพราะนั้นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลที่สำคัญเนี่ยเป็นหน้าที่ของกระทรวง ที่จะต้องมาทำต่อนะครับ เพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็ขออนุญาตชี้แจงและ ดี อี ทราบเรื่องนี้มาโดยตลอด ดี จี เอ ก็เป็นคน support หลังจากที่ระบบแล้วเสร็จ ดี จี เอ ก็จะ คงทำงานร่วมกับ ดี อี อยู่ในการ support ระบบนะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเนี่ย ไม่ได้มีอุปสรรคในการทำงานระหว่างกันเลยนะครับ ประการสุดท้ายในเรื่องนี้นะครับ ที่กล่าวหาว่า ดี อี นี่ไม่มีคนไม่มีประสบการณ์ ไม่มีงบประมาณนี้ก็ไม่จริงนะครับ เรื่องไม่มีคนไม่มีประสบการณ์นี่ ดี อี ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะครับ เพราะว่า ในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลนี่ผมเรียนว่ากระทรวงที่มีความเชี่ยวชาญและมีความ คล่องตัวมากที่สุดมีโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับ ก็คือกระทรวงดีอีนะครับเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น สำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เรื่องแพลตฟอร์ม หรือ เอส ดี เอ นะครับ แล้วก็เรื่องความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลนี้ ดี อี ก็ดูแลอยู่ นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีหน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจอีกสองหน่วยงานนะครับก็คือ เอ็น ที นี่ดูโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลนะครับแล้วก็ยังมีไปรษณีย์อีกอันหนึ่งนะครับเพราะนั้นต้องเรียนว่าเรามีความพร้อมมีคน ส่วนในเรื่องงบประมาณ นะครับ งบประมาณนี้ก็ ดี อี ก็เตรียมขอรับการสนับสนุน เตรียมขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับในกรณีในกรณีที่ ต้องการใช้เงินเพื่อขับเคลื่อนนโยบายนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า คุณศิริกัญญานั้นมีวัตถุประสงค์อะไรถึงได้เปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ใช่ไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับไม่ได้มีอุปสรรคต่างแต่อย่างใดแล้วเมื่อวานนี้ก็มีการประชุม คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ได้กำหนดไว้ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและทุกคนรู้เมื่อวานมีการแบ่งแยก แบ่งแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนนะครับว่าหน่วยงานไหนกระทรวงดีอีต้องทำอะไรบ้างกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังต้องทำอะไรบ้างชัดเจนนะครับ
มองว่าการออกมาพูดแบบนี้ฮะมุ่งเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
ก็ก็เป็นเรื่องการเมืองครับคงจะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล